หาคำตอบด้วยวิธีใดได้บ้าง แม่จะไปตลาดซื้อแอปเปิลฝากคุณยาย สิบสอง ผล และซื้อให้น้อง สี่ ผล แม่ต้องซื้อแอปเปิลทั้งหมดกี่ผลครับ ให้เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ แม่จะซื้อแอปเปิลฝากคุณยาย สิบสอง ผล และซื้อให้น้อง สี่ ผล เราก็ต้องนำมารวมกันใช่ไหมคะ รวมก็ต้องทำวิธี บวก ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า สิบสอง บวกด้วย สี่ ตอบนะคะ เราก็เขียนตามที่โจทย์ถามเลยค่ะ ก็คือ แม่ต้องซื้อแอปเปิลทั้งหมด ทำการบวกค่ะ สิบสอง บวกด้วย สี่ สิบสอง ไว้ในใจ สี่กลางออกมา นับรวมกัน สิบสอง แล้ว หดลงไปทีละนิ้วนะคะ สิบสอง แล้ว สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบสอง บวก สี่ ได้ สิบหก ตอบ แม่ต้องซื้อแอปเปิลทั้งหมด สิบหก ผล หาคำตอบด้วยวิธีใดได้บ้าง ฉันเก็บฝรั่งได้ แปด ผล ผมเก็บฝรั่งมาเพิ่มอีก เจ็ด ผล พวกเราเก็บฝรั่งได้ทั้งหมดกี่ผล ให้เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ เก็บได้ แปด ผล แล้วก็เก็บมาเพิ่มอีก เจ็ด ผล เพิ่มขึ้นมากขึ้นก็ต้องทำวิธี บวก ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า แปด บวกด้วยเจ็ด ตอบนะคะ เราก็จะนำที่โจทย์ถามค่ะ ก็คือพวกเราเก็บฝรั่งได้ทั้งหมด มาเขียนลงไปนะคะ พวกเราเก็บฝรั่งได้ทั้งหมด ทำการบวกค่ะ แปด บวกด้วยเจ็ด แปด กับเจ็ด จำนวนใดมากกว่าคะ แปด มากกว่า แปด ไว้ในใจ เจ็ด กางออกมา ชูออกมาเจ็ดนิ้วนะคะ นับรวมกัน แปด แล้ว หลังจากชูมาเจ็ดนิ้วแล้วนะคะ เวลาบวกให้หดลงไปนะคะ แปด แล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แปด บวกเจ็ด ได้ สิบห้า ตอบ พวกเราเก็บฝรั่งได้ทั้งหมด สิบห้า ผล หาคำตอบด้วยวิธีใดได้บ้าง ยายจะทำไข่เค็ม สิบห้า ฟอง มีไข่เป็ดอยู่แล้ว ห้า ฟอง ต้องซื้อมาเพิ่มอีกกี่ฟอง ต้องการทำไข่เค็ม สิบห้า ฟองนะคะ มีอยู่แล้ว ห้า ฟอง ต้องซื้อมาเพิ่มอีกกี่ฟอง เราก็อาจจะคิดว่า ห้า เพิ่มก็คือต้องบวกใช่ไหมคะ ห้า บวกด้วยจำนวนใด เท่ากับ สิบห้า ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า ห้า บวกด้วยจำนวนใด เท่ากับ สิบห้า ห้า ก็คือไข่เป็ดที่มีอยู่แล้ว จำนวนใดก็คือที่ต้องซื้อมาเพิ่มอีก ก็จะเท่ากับ สิบห้า ตามที่ยายต้องการจะทำไข่เค็ม ในการตอบนะคะ เราจะนำที่โจทย์ถามค่ะ มาเป็นคำตอบก็คือต้องซื้อมาเพิ่มอีก ต้องซื้อมาเพิ่มอีก ห้า บวกจำนวนใดจะได้สิบห้าคะ ถ้าไม่รู้เราก็นับต่อไปนะคะ จากห้าแล้วเราก็จะนับไปให้ถึง สิบห้า ชูขึ้นมาทีละหนึ่งนิ้วนะคะ ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ได้เท่าไหร่คะ ได้สิบก็คือห้า ก็ต้องบวกด้วยสิบ จึงจะเท่ากับ สิบห้า ตอบ ต้องซื้อมาเพิ่มอีก สิบฟอง